อืม
แป๊บนึงนะ
ลาก มาเนี่ยพี่เบ
อะไร
เบมาแล้ว
นี่ใคร
คน
อ๋อ คน ทุย
เจอยัง
ทุยผมชื่อเบียร์ชื่อเบียร์ชื่อเบียร์ผมชอบเบียร์ชอบเลียไข่เอ้ย
ออกแม่
เห็นส
แป๊บนึง
เห็น Street ยัง
ดูชื่อ
โอ้ เห็นยัง Street Fighter มีเคองมานั่งข้างๆด้วย โอเคครับนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็มี
เล่นแป๊บแป๊บนะเสียบจอยก่อน โอเค เอิ่ม
พี่เบียร์เล่นตัวอะไร
อืมก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะไอสัตว์กูถามเล่นตัวอะไร
ฟังเสียงกระตุกอีกแล้วอะ
เฮ้ย ทำไม เอาป่ะ เดี๋ยวลากมั่วให้
เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้โห ออกครับ
ไม่รู้
ทำไมมัน แปลก
ออกครับ
ไม่ใช่สัตว์กูซื้อเครื่องใหม่แล้ว
อม อมไมค์
ๆเออเหมือนเนี่ย
อมไมค์ ถามว่าอมทำไม
<laughs> พัง
มันไม่ได้ยิน
เข้าใหม่
เล่นตัวอะไรพี่เบ
Street Fighter วี เอส Tekken แป๊บ เกม
พี่เบเล่นตัวอะไร
เห็นยัง
เล่นตัวอะไรดีวะ
แป๊บนึงนะ ให้เล่นเป็นตัวอะไรดี เลือกเลือกเลือกได้
ตัวละคร
เล่น hard เลย
อะไรใหญ่
ฮะ
โอเค เนี่ยแป๊บนึงหาให้อยู่
ๆอะไรใหญ่ๆอ่ะ
พอ
เบียร์ ถามกูอะ กูสงสัยมากมึงคือใคร
จูเนียร์
ไอ้เนี่ย
โอเค จูเนียร์ให้เขาเป็นตัวอะไรดี
เจ็บมากไปอ่ะ
ให้
เฮ้ย ชื่อ
<laughs>
แหลกแหลก
ตัวอะไรอีก
อ่ะไอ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 แป๊บนึงนึกชื่อกันอ๋อชาตี้ชาตี้
เอามาเลย อ่อนให้เลย เนี่ย สู้ไอเนี่ย กับ กับ
ลุงอย่าสัมผัส
จิน อืม เคไหน ไดโนเสาร์
คือจะจังเกินมันกดอะไรเหรอ
เป็นนัดสำคัญ
เออ
มามึงไม่ดีนะเบ
นะครับระหว่างคิงกับ คูม่า
เล่นตัวอะไรพี่เบ
เรียกกูอีกอะ
หมี
เอ้ยอย่าบอกนะกังเล่นอันไดอิง
อืมทำไม
เสีย
อะไรอะ
ไม่ไม่เกิด
เล่นไม่ได้เหรออันไหนอิง
อุ๊ย
เล่นผิดกฎเหรอเล่นละบ้าน
เฮ้ยโดนถีบ เฮ้ย โดนถีบ
กูดูจากการ
เล่นละบ้านเล่นละบ้านเพื่อนกูไฟไหม้อะ
การที่การ
เฮ้ย ยังถีบไม่ได้เลย คิง หมีตบ
เสียงไมค์กั้ง
แล้วกูอยู่โซโล่เดี่ยวนะ
โอ้ย
กั้งมึงแดกไมค์เหรอ
เฮ้ย โดนถีบ
ไม่ได้แดกนะแต่เสียงเอ็โคเฉย
ไม่ไม่เอโคแต่เสียงมันแปลกๆ
ยัดพ่อมึงเอากูซื้อไม้ตั้งโตมาแล้ว
โอ้เสียงโคตรแปลกเลยบอกตรง
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
คิงมาอีกแล้ว
ไม่ตลาดนัด
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว อย่า อุ้ย อย่า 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 อุ้ย โอ้โห กระโดดถีบ ต่อยหมีบินได้ เป็นคนหรือเปล่า โอ้
กูแหลก
โอ้ย ยาก โอ้ย ไม่รอด เขาอะไรจะไม่รอด ดูเลือดดิ โอ้ ชูริวเคน พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
กูแหลกแหลกเล็กน้อย
เออ หมีชนะ
กูแหลกกว่าเบียร์แป๊บนึงเดี๋ยวปรับกราฟิกก่อน
เฮ้ย
ใครโดนปลดเฟิร์ส
อุ้ยชาโดเคน
โดยคลิปปากฆ่าตาย
โอ้ย โอ้ยชาโดเคนอีกแล้ว
อนาถ
เฮ้ย ถีบ เฮ้ย ถีบ เนี่ยถ้าเนี่ย
อนาถเป็ดมาก เออ ป่าตาย เออ
เฮ้ย โชยูเคน
ไอชาตี้พูดจังเลยว่า
ละต้องเล่นกับแม่งหน่อยละ
ชาโดเคน โอ้ย
เบียร์ถ้ามึงใจดีมึงก็ออกมาให้กูเรื่องนี้ถึงก็ได้นะ กูเจอโคโต้เนี่ย
เสียงกั้งแม่งกากยิบหาย
มา
เออไอสัตว์กูกลางหมดเลยสัตว์เบียร์
ไม่เสียงมันกากจน มันฟังไม่ได้อะมันฟังไม่รู้เรื่องอะเสียงมัน
พ่อเบียร์ตาย
เออ
ถ้าลอยมาแต่งเหรอ
โอ้ย โดนอีกแล้ว คิงมาแล้วคิง ชนะ อ่ะเออเออช่างเถอะ
มึงโดนพองอะแต่ชาตรี
<laughs>
เกียร์อะไร
ยูนูบ เบียร์
อะไร
ชอบ Apple เหรอทำไมรูปสกายเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ๋อเรื่องของกูอะ